กราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักนะครับวันนี้นะฮะก็จะพาทุกคนนะครับผมไปไถนานะครับหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเราก็ได้ทำการเกี่ยวข้าวไปหลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาไถนาไม่ใช่ไถนาดิอันนี้เป็น เครื่องตีดินนะครับผมจะพาทุกคนไปตีดินนั่นเองนะครับก็จะเป็นรถไถคูโบต้านะครับแล้วก็รถตีดินนะครับอันนี้เป็นรถตีดินโดยเฉพาะเลยอ่ะนะนี่เลยครับโคตรเท่นะครับผมปานเจริญการช่างนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไป ปั่นนาประมาณ20ไร่นะครับ2คนกับน้อยเกมนะครับผมวันนี้ไปครับผมอันดับแรกนะฮะเราก็ต้องแบบย้ายรถคูโบต้าขึ้นรถเทรลเลอร์ก่อนเลยนะครับ นี่รถเทรลเลอร์ไม่ใช่ไอ้รถไถคูโบต้าเสียปานนะครับไม่ใช่รถเทรลเลอร์ โอ้
<laughs> พี่ไม้เริ่มรวนละ
<laughs> ลวนนะดิเมื่อกี้เกมพูดรถเทรลเลอร์เนาะ
เดี๋ยวครับผมมาเจริญการช่างนะทุกคนนะ
นี่ คูโบต้าครับคูโบต้า
ของเรานี่ก็ยังรถตีดินนะเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะทุกคนนะ
มาดูกันว่าคูโบต้ากับรถตีดินนะครับผม
ตัวโปรดนะผม
คันไหนจะแรงกว่ากันนะฮะ ไป ไม่รีรอ
แต่ที่แน่รถผมไม่ติดแล้วหนึ่งอะพี่ถ้าไม่จมอะ
ไม่รอช้าโอ้เกมอย่าดูถูกคูโบต้าพี่เด้อ
ครับผม
บอกเลยว่าโคตรแรงเทรลเลอร์ใหม่ครับเทรลเลอร์ใหม่ครับกวาดหน่อย เดิมๆ <laughs> ไม่ได้แต่งอะไรมาเลย
เขาอวดรถเทรลเลอร์เขาอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะ
เฮ้ยจีก้านะเนี่ยทุกคนไม่ธรรมดานะ อ้าวมีเหมือนกัน
โอ้เสียงแต่โคตรดัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทางมันขี้เหร่เลยวะ
เลี้ยวตรงไหนพี่
เอ๊ะไม่ใช่ละเกมถอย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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ตรงไปอีกใช่ไหมพี่ เลย ผมบอกแล้วมันเลยผมก็คิดอยู่นะ
แน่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 
แต่พี่ไมค์เขาถอยอย่างไวไง ก็ดันหน้ารถเราไง
ไปไม่ทันก็โดนนะครับ
ไปทุกคน
ไป วันนี้ไปท้ายหมู่บ้านเอ้ยยกล้อป่ะเอ้ยเจ๊เค เฮ้ยยกล้อได้ป่ะเกม <laughs> อะไรวะ
รถมันหนักไงพี่มันก็ต้องยกได้โอ้โหพี่
ไม่เมื่อกี้มันยกล้อได้ไงไม่รู้อ่ะไอ้รถเทรลเลอร์อ่ะ
เอาตัวแรงเปล่าพี่
เอ้ยมันขึ้นเนินอ่ะเมื่อกี้อ่ะยกล้อเลย
ครับผม ตรงไปอีกไกลไหมพี่
โอ้ท้ายหมู่บ้านเลยครับประมาณ
หรือว่าใกล้แล้ว
นู่นแหละประมาณอีกประมาณ2กิโลครับประมาณ2กิโล
โอเคครับผม
ข้ามสะพานมาครับ
ค่อยขับไปแล้วทุกคนเนาะ
ไกลนิดนึงจริงๆแล้วก็แบบเราก็ขับรถไถมาได้นะแต่ว่าเราอยากใช้เทรลเลอร์นะอยากโชว์เทรลเลอร์ใหม่อะครับทุกคน
ใช่ อยากอวดเอาง่ายก็คืออยากอวดนั่นแหละนะทุกคนนะ
<laughs> ใช่แล้วครับผม
ไป
สิ่งเลยครับสิ่งเลย
อีกไกลไหมพี่
ใกล้ถึงแล้ว
ระวังเกี่ยวต้นไม้ร่วงนะพี่เกี่ยวต้นไม้ร่วงนะ
ไม่อันนี้ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าอันนี้เป็น
เอ้ยกระโดดกระโดดกระโดด
รถไถ
ไปครับผม
นี่ไงอันนี้เป็นไร่ที่เรา มาถ่ายตอนนั้นน่ะเกมจำได้ปะ
มาเกี่ยวพี่เกี่ยวใจเย็นดิ
เออนั่นแหละนั่นแหละเออมาเกี่ยวมาเกี่ยว
<laughs>
<laughs> พูดผิด
เออ พี่ไม้เขาเบลอร์นะทุกคนนะ ภาพมันเบลอหรือว่าเธอไม่ชัดเจน
นี่ เชดคำคมก็มา
<laughs>
ไปได้เวลาออกปั่นนานะครับผม
ดูผมนี่ วิธีการจอดรถผมโคตรเฟี้ยวเอียงด้วย
เอ๊ะไม่กลัวความเหรอ
ไม่กลัวรถผมเนี่ยรถพี่มีสามชาติแบบผมเปล่าพี่
ไม่มีครับ
<laughs>
<laughs> โห20 ไร่ป่ะ โหแต่โคตรดัง
โอเคครับผม
แต่ดังเกินนั่นน่ะ ไปฮะทุกคนพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว
พร้อมยังพี่ แต่พี่ไม่เดินเครื่องตรงนี้ไงเลย
เดี๋ยว กดตัวอะไรอ่ะตัว V ใช่ป่ะ
ตัววีแล้วตัวบีแล้วตัววีพี่
เอออย่างแรงว่ะอ๋อมาดิเกม มาดิมาดิเจอคูปต้าเป้า
เฮ้ย
ผมเกมไปก่อนพี่ว่ะ
โอ้ความเร็วแล้วก็ความเร็วมันก็พอๆกันนะพี่ตอนเนี้ยของเราอ่ะ
เกมมันปั่นไม่หมดอ่ะ เจ็ดว่ะอย่างเท่
ครับ แต่พี่วกกลับไปก่อนเลยนะพี่เดี๋ยวเดินหน้าต่อเลย
เย็ดดูดิปั่นนาครับปั่นไม่ให้เหลือ นี่ของแท้ครับของแท้เออ หัวทิ่มว่ะ ชิบหายแล้ว
ร่วงเหรอพี่
ร่วงเลยเมื่อกี้ ซิ่งเกินอ่ะเมื่อกี้ซิ่งเกิน
ครับผม
เดี๋ยวเราเก็บตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราเอาไปฝั่งโน้นกันนะครับ
แล้วเราเย็นสบายครับทุกคนนะตอนนั้นพี่ไม้เอารถเกี่ยวตู้แอร์มาแต่ทีนี้เราขอตู้แอร์มา
ก็ขิงเราอะดิ ขิงเราใหญ่เลย
แล้วเราก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะทุกคนนะฉ่ำเลยอ่ะเออ
ไม่เป็นไรครับวันนี้อากาศดีครับวันนี้อากาศดี
ไม่ต้องไปเจอแดดแล้วผมโคตรสบายเลยอ่ะพี่
<laughs> วันนี้อากาศดี
รถอะไรไม่รู้ รถอะไรไม่รู้ขับโคตรสบาย
อย่านะเดี๋ยวเจอรถไถหัว10 ล้อพี่นะ
<laughs> โอ้แอร์รถผมถ้าผมจะผิดแอร์รถคันนั้นไม่ดีไม่ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอ
<laughs>
<laughs>
ใช่พี่ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นไออะไรนะ ไอไอหม้อน้ำหมุนเลยพี่พัดลมหม้อน้ำอ่ะ
ในเกมพี่เก็บตามขอบมาด้วยอ่ะดูดิ
ไม่เห็นหมุนเลย
จะชนกันไหมนี่
ไม่รู้พี่เดี๋ยวผม โอ๊กกลับไปก่อนก็ได้นะของผมอ่ะ
จะชนกันหรือเปล่า เกมว่าเราวันนี้เราจะทำเสร็จไหม
น่าจะเสร็จ
แน่ใจเอา
รู้ว่า <laughs> ใจเย็นพี่พี่ยังไม่หน่อยผมมาอยู่ที่เดิมเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จัดการต่อเลยเด้อเดี๋ยวผมไปตอนนี้
เดี๋ยวเก็บแป๊บนึง ได้เลยได้เลยได้เลย ฝากไปฝากให้ฝากไปครับฝากไป
ครับผม มีกอง มีเป็นกองเลยนะกองเศษข้าวผม ไล่ใหญ่เอาเรื่องอ่ะ
79นี่ก็ ปั่นเอาหมดครับผม บอกเลย ปั่นหมดนะครับไม่สนว่านาใคร เ
เปิดหมดไม่สนลูกใครแล้วพี่เนาะ
ได้ คูปต้าด้วยครับคูปต้าแรงแล้วมันเหน็บมือไว้ที่เอวทำไมวะเนี่ย
อะไร ไอ้ถือไอ้คันเร่งไงพี่ไอ้คันโยกไม่ใช่คันเร่งดิ
อ๋อคันโยกคันโยกใช่ไหมคันโยกโอเคโอเค
โอ้คูโบต้าช้าจังเลยครับ
โอ้คุณไปก่อนผมเฉยๆหรอครับ คุณน้อยเกม
คูโบต้าไม่ซิ่งคูโบต้าไม่ซิ่งเหมือนรถตีดินเลยอ่ะ
คุณน้อยเกมไปก่อนผมเฉยๆหรอครับ ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
โอเค แล้วต่อครับผมรถเรานี่ไม่พอไม่ลั่นเหมือนเขานะแต่รถเรา
เดี๋ยวเขาทิ้งขี้ไว้แล้วอ่ะเขาทิ้งขี้ไว้แล้วทุกคน ดูดิ
ยังสบายไง
โอ้เขาทิ้งขี้ไว้ให้เราเก็บอ่ะ ผมไม่ผ่านเลย
โอ้ พี่ไม้เป็นรถเล็กเนาะรถผมมารถใหญ่มันกลับมันนานพี่กลับลำมันนาน
โอ้เสียเปรียบอ่ะแบบนี้ เสียเปรียบครับเสียเปรียบ
กลับลำรถผมมันนานไงพี่
เอสทำไปทำมานี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนี่
ใช่
ของแท้ครับ
อีกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว
อันนี้เปลี่ยนจากการเผาฟางเป็น เขาเรียกนะตีดินนะ
ใช่ครับเอามาเป็นปุ๋ยแล้วพี่
ใช่ใช่ใช่
ให้มันหมักในนี้แหละ
ปกติแล้วบางคนเขาจะไถเอ้ยไม่ใช่เขาจะเผาอะเวลาเกี่ยวเสร็จ
ใช่
แต่นี้แบบปั่นกบ
เผาหรือไม่ก็เอาไปอัดก้อนอะไรแบบนี้พี่
ใช่ใช่
แต่นี่คือเขาปั่นรวมกันเลยไง
นี่ขับภายในแบบโคตรสมจริง ผมไม่อยากจะคุย เนี่ยไง ขับรถไถฮะขับรถไถนี่ดู
ทำลำว่ะ
ของแท้ของแท้
ขนาดผมช้าอยู่ตรงนี้เนี่ยพี่ยังมาไม่ถึงผมเลยอ่ะ
ชนนะครับชนนะครับชนนะครับปัง
โอ้พี่ไว้
เอ
แต่มันไม่หลุดไง
อ
รถไม่หมุนไง
เออแท็กแม่งนิ่มยืดได้ อะไรวะ
<laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะพี่
เออมันยืดได้อะเมื่อกี้อะ
ไม่ธรรมดาอ่าฮะไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวผมเดินหน้าต่อเลย เก็บผมจะไม่ให้เหลือขี้ละ
นี่เลี้ยวเลยเนี่ยแล้วแบบนี้เลย พี่จะตามทันแล้วนี่
เฮ้ยไม่เลี้ยวแบบนั้นมันจะ เหลือเศษขี้นะพี่
ไม่เหลือนะ พี่เลี้ยวไม่เหลือนะ
เหลือมันจะเป็นรูปวงกลมนะพี่ที่ครึ่งกิโล
เอารีบไปครับรีบไปครับเดี๋ยวผมจี้ตูดนะฮะ
ก็ตรงนี้มันไม่ได้ปั่นไงยังไม่ได้ตีเลยพี่ ทำแบบนั้นไม่ได้
โอ้งานตีดินนี่ชอบดูเดี๋ยวตัวเองทิ้งขี้ไว้ตั้งเยอะ
นี่ นี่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  ฝากด้วยนะครับ
โอ้อะไรวะ ทิ้งขี้ไว้ให้เราเก็บอีกแล้ว เราช้าเลยทีนี้
โอ้ภายในรถเราโคตรชิลนะ โคตรชิลโคตรชิล
เออชิว ของเรานี่ไม่ชิวเลยอ่ะเก็บขี้คุณมาเกม
โอเคครับผมอยู่มุมมองภายในนี่คือขับง่ายนะทุกคนนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่ารถดำขับผ่านหน้าบ้านนะเพราะว่าเขาเกี่ยวข้าวเขาขนข้าวออกมานะทุกคนนะ
คุณได้เกมทิ้งขี้ไว้อีกแล้ว
คันนี้น่าจะเป็นเทรลเลอร์พี่ รถผมสั่นห้องผมสั่นทั้งหมดนี่คือเทรลเลอร์นะพี่
ฮะ
รถเทรลเลอร์ผ่านหน้าบ้านนี่คือสั่นทั้งโต๊ะรถผมบ้านผมอะ
โอ้มันสั่นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันรู้สึกเลยอะ ท่อมันลั่นพี่
ไม่
โอ้ดูดิดูเครื่องตีดินเราเครื่องตีดินเราที่ฝนมันตกอะ
เครื่องตีดินเราเปื้อนแล้ว ที่ตั้งเมื่อกี้ไง
สีถลอกผมก็ถลอกตามเลยพี่
ใช่ใช่
ซิกมาผมเครื่องตีดินชื่อว่าซิกมานะทุกคนนะ
ผมคุณได้เกมทิ้งขี้ว่ะทุกคนไม่เก็บแล้วขี้เกียจ <laughs>
โอ้เขาไม่สมจริงเลยพี่เฮ้ยพี่ทำให้มันพังปุ๊บให้มันทำให้มันสกปรกปุ๊บมันช้าเลยพี่
ใช่เหรอ ไม่เกี่ยวนะ
ใช่มันช้าเลยนะพี่เนี่ยของผมมันช้าเลยตอนเนี้ย
เออรู้สึกเหมือนกันเลยอะ
เนี่ยพี่เห็นปะ
เออ <laughs> อะไรวะ
เนี่ยเร็วเลยอ่ะ
เออ
<laughs> เร็วเลยอ่ะ
เออซิ่งเลยอ่ะ
เครื่องมันน่าจะฝืดแล้วพี่มันน่าเป็นเศษโคลนมั้ง
เออมันเก่าไง เหมือนเราแบบวิ่งอยู่ที่เดิมอ่ะไม่ไปไหนมาไหนสักทีอ่ะ20ไร่จะเสร็จไหมนี่วันนี้
โคลนเข้าไปยัดอะไรแบบนี้มันเลยช้าหน่อย เอาผม เสร็จอยู่นะพี่ ผมว่าเสร็จ
เสร็จเลยเหรอ
ใช่พี่เสร็จแบบโอ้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 เลยอ่ะพี่
อุ้ยเหลืออีกเยอะเลยนะนี่
โอ้รถผมนี่อย่างซิ่งแป๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่มันเริ่มแคบแล้วพี่
คุณแม่เกมทิ้งขี้แล้วอ่ะ คุณได้เกมทิ้งขี้ไว้เยอะมากเลย ฮะ
พี่ก็ทิ้งไว้เหมือนกันแหละแต่ผมก็เก็บให้พี่นะ
อ่า
พี่ก็ต้องเก็บให้ผมสิโอ้โห
<laughs> เอาพี่ก็เก็บอยู่เนี่ย โอ้เสียงท่อลั่นมาก
ไอ้โซ่ตะขาบแบบนี้โซ่ตะขาบแบบนี้มันเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวค้างไงพี่มันต้องคืนพวงมาลัยแล้วผมจะไม่รู้ระยะของมันไง เพราะมันไม่ได้เห็นเป็นล้อไงพี่มันไม่ได้รู้แต่นี่มันรู้ เป็นโซ่เนาะ
นี่โซ่ไถโควต้าพี่เปล่า
เนี่ยหมายว่าเวลาผมเลี้ยวมากไปมันก็จะค้างมันก็จะดิ่งไปอีกทางหนึ่งมันก็จะกลายเป็นซิกแซก กลายเป็นโซเซโซเซไปเลยพี่
ตามน้อยเกมไม่ทันเลย อู้เหลืออีกเยอะว่ะ
นี่ต้องค่อยๆเลี้ยวนะทุกคนนะ
โคตรเยอะทำไมเยอะจังวะ
แล้วผมมันเซพี่
ไม่ใช่ไอ้นานี่ <laughs> เหลือโคตรเยอะว่ะ
อ๋อ
เก็บขี้ให้เกมก่อนดิ
แป๊บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้วพี่
เก็บขี้ให้เกมก่อนตอนนี้
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หมดแล้ว สู้ๆครับผม
โอ้โห
คูต้ากินแรงเราเนี่ยทุกคนเห็นไหม มา ไปครับผม
ก็มาเด็กครับ
แต่ผมเริ่มไม่มีเสียงแล้วนะบอกเลยว่าผมนี่ขับเซียนมากเริ่มเซียนละเริ่มจับจังหวะได้ละ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จแล้วพี่
จัดไปครับผมแต่มันก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะคุณนักเกม
ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
มันบ่ใช่ขี้ๆเลยนะ
นิดเดียวพี่นิดเดียว ฝากเก็บขี้ให้ผมด้วยนะพี่
โอ้ขี้เยอะซะเหลือเกินนะช่วงนี้
ผมลองค่อยๆเลี้ยวดูพี่ ไม่งั้นผมมาไอ้พวงมาลัยมันค้างไงพี่
แงบโอ้ยเก็บขี้ก่อนเก็บขี้ก่อนเก็บขี้ให้คนแถวนี้ก่อน คนแถวนี้ทิ้งขี้ไว้เยอะเลยว่ะ
เออ นิดเดียวเองพี่โอ้โห
นิดเดียวแน่ใจเหรอนิดเดียว
นิดเดียว
ครับนี่ ครับนี่
ไปครับผม เดี๋ยวผมก็ขอขับเก็บไปเรื่อยๆเลยละกัน
มันน่าจะมีเครื่องตีดินใหญ่กว่านี้นะ
ใช่พี่แต่มันไม่มีอะพี่มันมีแต่อันพอดีอันพอดีกับคันรถอะพี่ มันก็มีอันใหญ่กว่านี้นะพี่เป็นของในเกมอะพี่พี่ลองใช้ดู
ใช่
พาวเลอร์ อ๋อโอ้โหโควต้า เราจะจี้ตูดเขาเนี่ยทุกคน
โอ้พี่มันแต่เก็บขี้เนาะ
นี่ผมพยายามไม่ให้เหลือแต่มันก็เหลือนิดหน่อยที่เป็นจุดๆนิดเดียวนะ
เออสร้างมันสร้างมันนิดเดียวสร้างมัน
ตอนเข้าโค้ง
พูดทำไมเหลือเยอะจังวะ
ตอนเข้าโค้งมัน
พี่ว่าเกี่ยวข้าวไวกว่านะเอาจริง
อันนั้นอะตรงนั้นอะ ใช่พี่อันนั้นคือตรงนั้นคือผมมัน โค้งเยอะเกินไปพี่มันเลยเหลือ
<laughs> อันนี้แบบโอ้โห โคตรเยอะ เกี่ยวข้าวนี้เราใกล้เสร็จแล้วในป่านนี้
ได้พี่ ผมตัดเป็นเส้นตรงไปเลยละกัน
เย็ดเย็ดเย็ด
อ่าโค้งตรงนี้เลยนะทุกคนนะ เฮ้ยเอ๊ะจะซิกแซกจะซิกแซกอย่านะ
มับ นี่
โอ้
เอาเถอะ
เพราะตีดินมันพวงมาลัยมันไม่คืนนะพี่ไอ้ตัวโซ่อะ แงบนี่โอ้โหพี่ไม้ทำได้คนเดียวซะที่ไหนอะ รถคูโบต้าก็เริ่มจี้ตูดเรานะทุกคนนะ
ไม่จี้ครับรู้สึกอืดแล้วตอนนี้
รถใกล้พังนะพี่ ของใกล้พังเครื่องตีดินใกล้พัง
โอ้โหไปใกล้แล้วใกล้แล้ว แบ่งครึ่งไหมแบ่งครึ่งไหม
ได้พี่ได้ได้
เอ๊ะ พี่เอาฝั่งขวานะ
มาดูกันครับว่าใครจะเหลือขี้มากกว่ากันนะครับ
ขวาฝั่งขวา
เฮ้ย
เดี๋ยวผมไปก่อนครับเดี๋ยวผมไปก่อน
เฮ้ย พี่ไมค์เขาโกงพื้นที่เราปะเนี่ย
โกงอะไร
เหมือนเขาจะได้น้อยกว่าเรานะ
เท่ากันเท่ากัน
เหมือนว่าพี่ไมค์เขาจะน้อยกว่าเรานะ
อย่าเท่ากัน <laughs> เท่ากันครับเท่ากัน ผมไม่ได้ลำเอียงครับ
ทำไมลำไม่ตรงครับผม
เนี่ยเท่ากันครับ เนี่ยพี่เอาตลับเมตรมาวัดแล้วเมื่อกี้นี่
ไม่เชื่อครับผม ครับผม ไอ้ที่ตรงกองที่พี่แบ่งอะพี่ไม่ใจดีมาเก็บเหรอหน่อยเหรอพี่
อะไร <laughs>
ที่ตรงที่พี่แบ่งไว้อ่ะ
ไหนไม่มี
ก็เนี่ยไอตอนฝั่งบนข้างบนนะ ครับผม
<laughs> มับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ๋อตั้งลำใหม่แล้วทุกคนโอ้โหช้าละทุกคนไม่ไหว
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เก็บเศษแล้วรายละเอียด ทำไมเขาไม่เก็บรายละเอียดเลยนะทุกคนนะเห็นปะ
เก็บครับเก็บนี่ไงไม่ก็เดี๋ยวเราเก็บที่หลังไง
ขี้เกียจ เนี่ยดูผมเก็บแล้วเนี่ย
โอ้นา20ไร่ว่ะถ่ายแป๊บเดียว
ดูดิ
ในชีวิตจริงทำไมไม่เร็วแบบนี้วะ
ใช่พี่ ผมก็งงเหมือนกันนะ แต่ชีวิตจริงมันปัญหาเรื่องรถมันเยอะเปล่าพี่มันเลยเสร็จช้า ครับผม โอเค ลงไป ปึ๊บนี่เห็นปะ
แงว แงวในเฮ่ อะโธ่
เหมือนว่าไอกองเศษฟางพื้นที่ของผมจะเยอะกว่าพี่นะ
ใกล้แล้วครับใกล้ละโอ้ยนิดเดียวอ่ะ พอเราเสร็จก่อนน้อยเกมอีกนะนี่
ใช่เพราะว่าพี่รถพี่มัน เลี้ยวง่ายไงรถผมดูดิ
อ๋อมันก็คือกันน่ะล่ะ
ต้องมาตั้งลำใหม่นะพี่
เหมือนกัน
ไม่รถผมมันตั้งลำใหม่ไงพี่บางทีอ่ะเพราะมันบางทีมันเลี้ยวไม่ได้มันวนไม่ได้
เหมือนกัน เย้น้อยเกมเขาอ้างผมครับทุกคนดูดิ
ไม่อ้างโอ้โหเนี่ยพี่ดูดิผมต้อง
นะ งับ
ลงใหม่หมดเลยอ่ะ ทุกคนไม่เชื่อมาดูช่องน้อยเกมได้นะทุกคนนะ
นั่น ขายของ
เออ ครับผม
พี่ใจพี่ใจดีเก็บให้ตรงนี้
ตีตีไป ขอบคุณมากครับ พี่ไม้ว่างแล้วใช่ไหมพี่
ไปบ้างครับยังไม่เสร็จ <laughs> โอ้ต้อง20ไร่อ่ะ
อ่า
ไม่ใช่น้อยๆนะ
ต้องเก็บรายละเอียดด้วยหรือว่าดูเห็นว่ารถผมมันเป็นโซ่อะพี่มันไม่รู้ว่าวงเลี้ยวมันอยู่ไหนโอ้ดูผมเลี้ยวอย่างงูเลยอะพี่ เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปเก็บขี้หน่อย
มาผม ของเราเหลือเยอะเลยเนี่ยทุกคนเยอะเลยอ่ะ
มา มามานี่
โอ้เนี่ยป้าพี่เห็นปะ
มา
ผมไม่รู้วงเลี้ยวของไอโซ่รถมันโคตรเนี้ย
โอ้เกมเกี่ยวช้าจังเลยอ่ะ ไม่ทันคูโบต้าเลย
ไม่ใช่พี่โอ้โห วงเลี้ยวมันดูยากพี่ ครับผม ไปต่อเลย ถ้าพี่ใจดีพี่ก็มาหาผมก็ได้นะ ใกล้จะหมดละอีกนิดเดียว
เดี๋ยวพี่เก็บขี้ก่อน
ตัดตรงไปอย่างเดียวเลยนะพี่
โอ้คุณว่าเกมเก็บช้ามากเลย ปั่นนาช้ามากเลย
โอ้ผมมันเลี้ยวยาก พี่ลองมาขับดูพี่แล้วพี่จะรู้ว่ามันฟิว
เออ
ว่ามันเลี้ยวยากขนาดไหน
บอบ
ถ้าคุณใจดีแล้วก็ แค่คุณหันหน้ายอมรับมัน แล้วมาช่วยผม
อันนี้แบ่งพี่แบ่งครึ่งแล้วนี่
ครับผม เนี่ยผมไปเที่ยวนี้รอบนี้รอบสุดท้ายน่าจะหมดละ โอเค
มาไม่หมดว่ะ
หมดแล้วผมหมดรอบเดียวโอ้โหหมด
หมด ไปเก็บหน่อยเก็บหน่อยนิดเดียวนิดเดียว
โอเค เรียบร้อย
yes นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
นี่ทุกคน
เสร็จแล้วนะครับผมโอ้โห20 ไร่ว่ะ โคตรตึง
ร้อย
อันนั้น นี่ ระดับเครื่องหน่อยครับผม
ว่าไงพี่
กว่าจะเสร็จนะฮะ อันนี้รถน้อยเกนะครับโอ้โห นี่
สามซ่าสามซ่า เสียงแต่เสียงแต่กบเสียงรถหมดเลยพี่
อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิป ปั่นนานะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับคลิปนี้ผมกับน้อยเกมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม